อย่างที่อาจารย์กำมันพูดเมื่อเช้านะครับ การดูแลคนไข้ผู้สูงอายุ โดยเฉพาะที่เป็น dementia เนี่ยนะครับ คนที่ตายก่อนคือ คนดูแลเนี่ยครับเราเองเนี่ยตายก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นมีวิธีการอย่างไรที่เราจะ release tension ตัวเราเองออกไปได้ด้วยวิธีไหนก็ตามก็เราก็มีวิทยากรนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์แพทย์ นะครับอยู่ที่สมิติเวชศรีราชาเนี่ยนะครับจบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับจบวุฒิบัตรจิตเวชศาสตร์ทั่วไปจากจุฬาลงกรณ์เหมือนกัน อาจารย์จบแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้เคยไปไหนนะนอกจากมาอยู่ที่สมิติเวชศรีราชาเท่านั้นนะครับเชิญทุกท่านพบกับแพทย์หญิงธรรมิกาเทพพาธีครับ
ทำให้จิตใจเบิกบาน ร่างกายที่แข็งแรง กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง นั้นแสดง ว่าสุขสมบูรณ์ ได้วิ่งสักหน่อย ให้เหงื่อมันย้อยต้นคอ
ค่ะสวัสดีผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ก็หลังจากที่ฟังบรรยายช่วงเช้า แล้วก็รับประทานอาหารเรียบร้อยนะคะ ช่วงบ่ายก็มาฟังเรื่องเบาๆสบายๆกันนะคะ ก็ในส่วนของการดูแลผู้ป่วยนะคะ จิตเวชผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมนะคะ ก็เหมือนอย่างที่คุณแอได้เกริ่นไปว่าการถ้าให้เลือกระหว่างเด็กกับผู้สูงอายุเนี่ยการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเราอาจจะหนักใจกว่านิดนึงตรงที่ว่าท่านเป็นบุพการีของเรานะคะ การที่จะดุท่าน การที่จะเตือนท่านในบางเรื่องเนี่ยทางสังคมค่านิยมของไทยเราก็คงยังรู้สึกว่ามันเป็นการที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะดูแลท่านอย่างไร ให้ท่านรู้สึกถึงความมีคุณค่านะคะในตัวเอง แล้วก็ผู้ดูแลนั้นเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเราได้ทำเต็มที่เต็มความสามารถจริงๆนะคะ ทีนี้อยากให้มาดูก่อนว่าตั้งแต่ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยสมองเสื่อมแล้วเนี่ยก็จะมีความเสื่อมลงเรื่อยๆ ทั้งในแง่ของ memory นะคะแล้วก็ cognitive function รวมถึงการที่จะเสื่อมถอยลงของการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะตั้งแต่ในช่วงประมาณ สี่ ปีแรกหลังวินิจฉัยเนี่ยความเสื่อมเนี่ยจะเริ่มเสื่อมในเรื่องของ instrumental เอ ดี แอล หรือว่าการทำกิจวัตรประจำวันอย่างซับซ้อนนะคะซึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการ ใช้เวลาส่วนตัวอย่างเช่นการนัดหมายนะคะอาจจะไม่ตรงนัดมากขึ้น การเดินทางนะคะการใช้โทรศัพท์ การใช้ เอ ที เอ็ม หรือบัตรเครดิต ฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเสื่อมตามเวลาในช่วงประมาณ สี่ ปีแรกหลังวินิจฉัยนะคะ หลังจากนั้นมาเข้าสู่ปีที่ สี่ ถึงปีที่ หกเนี่ยก็จะเริ่มมีความเสื่อมในเรื่องของการดูแลสุขอนามัยส่วนตัว ในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัว การเลือกเสื้อผ้าชุดที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ในปีท้ายๆก็จะลามไปถึงในเรื่องของการช่วยเหลือตัวเองอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นการดูแลความสะอาด หรือว่าในเรื่องของการเดินนะคะ เพราะว่าการเสื่อมถอยของสมองเนี่ยก็จะลามไปถึงในส่วนของมอเตอร์แล้วก็ sensory function ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะในส่วนของการดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาสมองเสื่อมเนี่ยจะแบ่งเป็นประเด็นในด้านของสามด้านก็คือด้านสติปัญญานะคะการจัดการโดยทั่วๆไปอย่างเช่นการดูแลความเป็นอยู่นะคะที่พักอาศัยรวมไปถึงการดูแลสภาพจิตใจของผู้ดูแลด้วยแล้วก็ส่วนสุดท้ายคือเรื่องของอาการทางจิตประสาทที่จะเกิดขึ้นร่วมด้วยในผู้ป่วยสมองเสื่อมเพราะว่านอกเหนือจากความจำที่จะเสื่อมถอยลงไปแล้วเนี่ยผู้ป่วยบางท่านอาจจะมีอาการทางจิตอย่างเช่น คุณปู่อาจจะหึงระแวงคุณย่าในวัยอายุประมาณเจ็ดสิบนะคะหรือว่าบางทีอาจจะมีการ เดินไปซื้อของเซเว่นแล้วก็หยิบของมาโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินแต่ว่าจริงๆแล้วผู้ป่วยก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นอาการทางจิตประสาทที่เกิดขึ้นตามมานะคะ ค่ะเรามาดูกันทีละด้านก่อนเลยนะคะ ในด้านสติปัญญานะคะก็ในส่วนของความจำเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วนคือ recent กับ remote memory นะคะในส่วนของ remote คือความจำเก่าๆเนี่ยจะสังเกตว่าจะคงอยู่ได้ยาวนานกว่าซึ่งคือจะเสื่อมถอยน้อยกว่านะคะดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยจะจำได้ในเรื่องของลูกหลานนะคะบุคคลสำคัญที่อยู่อาศัยหรือว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญในอดีตได้แต่ว่าในส่วนของ recent หรือว่า immediate memory ซึ่งเป็นในส่วนของความจำใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่นานเนี่ยอาจจะต้องอาศัยทั้งเรื่องของการเรียนรู้การการปรับตัว cognitive function ในหลายๆด้านซึ่งจะเสื่อมถอย เร็วกว่าในส่วนในส่วนของ remote memory นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยหมั่นกระตุ้นเตือนในเรื่องของความจำนะคะอาจจะมีในส่วนของรูปภาพนะคะปฏิทินนาฬิกานะคะมีส่วนให้ให้ได้ระลึกอยู่เสมอว่าขณะนี้เวลาอะไรผู้ป่วยกำลังทำอะไรและมีใครอยู่บ้างนะคะต่อมาก็จะเป็นการกระตุ้นจุดแข็งของผู้ป่วยที่เหลืออยู่นะคะผู้ป่วยเนี่ยสมัยหนุ่มสาวก็ไม่ต่างกับเราๆสมัยหนุ่มสาวนะคะอาจจะมีความชอบมีกิจกรรมอดิเรกที่สนใจตรงนี้เราก็ไม่ควรจะมองข้ามนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการจัดระเบียบชีวิตให้เรียบง่ายนะคะจัดบ้านให้โล่งให้น่าอยู่ของใช้หยิบจับได้สะดวกนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นโดยมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มีส่วนช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของการใช้ยาเนี่ยนอกเหนือจากยากลุ่มที่รักษาเกี่ยวกับสมองเสื่อมแล้วยาโรคทางกายรวมถึงวิตามินบางอย่างที่ผู้ป่วยหามารับประทานเองเนี่ยก็ควรจะต้องดูด้วยว่ามีเรื่องของ drug interaction ร่วมกันหรือเปล่านะคะ ค่ะ ในส่วนของที่บอกว่าการกระตุ้นเตือนความจำใหม่ๆนะคะสิ่งที่ควรจะมีเลยก็คือนาฬิกานะคะควรจะชัดเจนนะคะตัวเลขเข็มสั้นเข็มยาวบอกเวลานะคะปฏิทินตัวเลขโตๆเลยค่ะปฏิทินจีนแบบนี้แหละค่ะดีนะคะแล้วก็รูปถ่ายญาตินะคะลูกๆหลานๆเพื่อที่จะได้ระลึกถึงความทรงจำเก่าๆดีๆตรงนี้ด้วยแล้วก็ถ้าผู้ป่วยบางท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องสายตานะคะการได้ยินการมองเห็นที่เสื่อมถอยไปตามวัยอุปกรณ์ช่วยเหลืออย่างเช่นแว่นตาเครื่องช่วยฟังก็จำเป็นมากนะคะ ต่อมาก็คือกระตุ้นจุดแข็งนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่ากิจกรรมอดิเรกหรือว่าความสามารถของผู้ป่วยเดิมๆที่เคยมีในวัยหนุ่มสาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาดนตรีนะคะลีลาเต้นรำหรือการทำอาหารเนี่ยตรงนี้ถ้าเราได้ให้ผู้ป่วยได้ทำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะเป็นการรื้อฟื้นความทรงจำได้ระดับหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นการจัดระเบียบชีวิตให้เรียบง่าย ก็อย่างที่บอกไปว่าจัดบ้านให้โล่งค่ะ เก็บของให้เป็นหมวดเป็นหมู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีนัดหมายก็คุณเขียนใส่กระดาษไว้บอร์ดตัวโตๆไว้ให้ผู้ป่วยมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ สิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นอะไรที่ไม่จำเป็น อย่างเช่น วิทยุทีวีที่เสียงดังเกินไป ก็ควรจะหรี่เสียงให้เบาลงให้ให้ซอฟลง แสงไฟถ้าจ้าเกินก็ปรับให้ไม่กระตุ้นสายตาผู้ป่วยมากเกินไปนะคะ การสื่อสารพูดคุยค่ะให้กระชับสั้นเสียงดังและได้ใจความนะคะ ไม่พูดเยินเยอะนะคะ และก็ต่อไปเป็นเรื่องของการใช้ยานะคะ เมื่อสักครู่ไม่ทราบว่าอาจารย์กำมันได้พูดถึงยา ที่ใช้ในผู้ป่วยสมองเสื่อมบ้างนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันที่มีการพิสูจว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการคงสภาพความจำไม่ให้เสื่อมถอยไป ก็จะมีชื่อดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง กลุ่มแรกเนี่ยกลุ่ม non-competitive เอ็น เอ็ม ดี เอ receptor antagonist ซึ่งชื่อการค้าก็คือกลุ่ม Ebixa นะคะ จะเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของเพิ่มกลูตาเมตแล้วก็จะมีส่วนในช่วยของคงความจำนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ จะเป็น cholinesterase inhibitor สารเหล่านี้จะเพิ่มในเรื่องของ acetylcholine ก็ช่วยในเรื่องของความจำเช่นเดียวกันนะคะ ชื่อในท้องตลาดที่วางขายอยู่ก็จะมี Aricept Exelon แล้วก็ Reminyl นะคะ ค่ะต่อมาก็จะดูเป็นเรื่องของการจัดการทั่วๆไปนะคะ นอกเหนือจากทางด้านความจำนะคะ ก็คือกิจวัตรประจำวันก็จะแบ่งเป็นในส่วนของอย่างง่ายอย่างซับซ้อนนะคะ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย การส่งเสริมสุขภาพ การตรวจสุขภาพ การพบแพทย์สม่ำเสมอตามนัด แล้วก็ดูแลโรคประจำตัวทางกายนะคะ ในแง่ของสิ่งแวดล้อมก็จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ บรรยากาศในห้องพักของผู้ป่วยที่เหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญคือผู้ดูแลนะคะ เรามาดูกันทีละส่วนนะคะ กิจวัตรประจำวันอย่างง่ายๆนะคะ ก็ในแง่ของการอาบน้ำรับประทานอาหารนะคะ สวมเสื้อผ้า การแปรงฟัน การดูแลสุขอนามัยส่วนตัวนะคะ ซึ่งเราสามารถให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มีส่วนร่วมคือทำไปด้วยกัน หรือว่าเราอาจจะบอกคำสั่งสั้นๆ และให้ผู้ป่วยทำตามได้นะคะ ส่วนกิจวัตรประจำวันอย่างซับซ้อนนะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่น การใช้โทรศัพท์นะคะ การขับรถ การประดิษฐ์ตกแต่งต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการกระตุ้นในผู้สูงอายุก็ควรจะมีความระมัดระวังด้วย เพราะว่าเนื่องจากกิจกรรมบางอย่างอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับผู้ป่วยได้ อย่างเช่น การขับรถนะคะ ถ้าผู้ป่วยมีปัญหาสายตาที่ไม่ดี การทรงตัวไม่ดีก็อาจจะทำให้ขับรถแล้วเป็นอันตรายได้นะคะ ก็ก็ควรระมัดระวัง แต่ว่าก็ควรจะมีการกระตุ้นด้วยอย่างเหมาะสม โดยดูศักยภาพของผู้ป่วยเป็นหลักนะคะ ในแง่ของสภาพแวดล้อมนะคะ ห้องพักที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยสมองเสื่อมนะคะ อย่างห้องนอนเนี่ยควรจะมีสภาพเตียงที่ไม่สูงจนเกินไปนะคะ เตียงควรจะชิดขอบฝาผนังด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ตู้โต๊ะไม่ควรมีเหลี่ยมหรือว่ามีคมที่มากเกินไป กระจกเงาที่ไว้ในห้องก็ไม่ควรจะมีเยอะเกิน เพราะว่ามันจะเหมือนกับเป็นการกระตุ้นเร้าผู้ป่วยเกินไปนะคะ ส่วนห้องน้ำนะคะ ควรจะมีเป็นชักโครกมากกว่าส้วมที่สำหรับนั่งยองๆ เพราะว่าผู้ป่วยอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะคะ ในเรื่องของราวจับเพื่อป้องกันการลื่นนะคะ ยางปูพื้นเพื่อป้องกันการลื่น แล้วก็พื้นเปียกนะคะ เหล่านี้ก็ไม่ไม่ควรจะมองข้าม แล้วก็ถ้าบางบ้านที่มี slope สำหรับทางขึ้นบ้านหรือว่ามีหลายชั้นเนี่ยก็ควรจะต้องทำเป็นทางลาดแล้วก็ราวจับไว้เผื่อผู้ป่วยด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ เหมือนเหมือนอย่างที่คุณแอบอกไปเมื่อสักครู่ว่าผู้ดูแลนะคะ จะแย่ก่อนผู้ป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรมองข้ามผู้ดูแลเลยนะคะ การช่วยเหลือนะคะผู้ดูแล อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่เป็นญาติสายตรงดูแลผู้ป่วยมาตลอด แล้วเพิ่งรู้การวินิจฉัยครั้งแรกว่าผู้ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ย ถ้าเปรียบง่ายๆแล้วก็เหมือนกับเวลาเราอกหักอะค่ะ เวลาเรารู้ว่าปุ๊บ คุณแม่คุณเป็นโรคสมองเสื่อมนะ จะเกิดภาวะอะไรก่อนคะ ช็อกไหมคะ ตกใจไหมว่าเอ๊ะ เรากำลังจะมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นในบ้านหรือเปล่านะ คุณแม่ของเรากำลังจะเป็นโรคนี้นะ ความจำท่านกำลังจะสูญหายไปนะคะ ภาวะทางใจต่อมาก็คือเริ่ม deny แล้วค่ะ เริ่มปฏิเสธแล้วว่าเอ๊ะ จะจริงเหรอ คุณหมอวินิจฉัยผิดหรือเปล่านะคะ ภาวะทางใจต่อมาก็คือเริ่มโกรธแล้วค่ะ ไม่จริงหรอก คุณหมอวินิจฉัยผิด ไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งดีกว่านะ เผื่ออาจจะไม่ใช่โรคสมองเสื่อมนะคะ พอพันพ้นมาอีกทีนึงอาจจะอืม เศร้าจัง ยอมรับได้ แล้วเราจะดูแลท่านยังไงต่อไปดีล่ะ และ กระบวนการสุดท้ายของจิตใจก็คืออ่ะในเมื่อยอมรับก็ต้องดูแลกันไป กระบวนการเหล่านี้นะคะ เป็นกระบวนการเดียวกับเมื่อเราทราบข่าวร้ายนะคะ เราจะต้องประเมินก่อนว่าผู้ดูแลเนี่ยมีอยู่ในช่วงเฟสไหน ในช่วงของการรับรู้ตรงนี้ เราจะได้ให้การ support ให้คำแนะนำได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้ความรู้เรื่องโรคสมองเสื่อมอย่างง่ายๆ แล้วก็ปัญหาทางพฤติกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา อย่างเช่น การหลง การหลงทางนะคะ การระแวงว่าของหาย การมีหูแว่วภาพหลอน ซึ่งอาจจะเป็นอาการทางจิตที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ขีดความสามารถของผู้ป่วยที่จะทำได้ลดลงต่อไปในอนาคต เพื่อให้ผู้ดูแลได้เตรียมใจรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ การช่วยเหลือต่อมานะคะ นอกเหนือจากการประเมินว่าผู้ดูแลอยู่ในสภาวะจิตใจช่วงไหนแล้วเนี่ย ก็ต้องประเมินสภาพจิตของผู้ดูแลท่านนั้นๆด้วยว่ามีความเครียดหรือไม่ หรือว่าถ้ามีเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มจิตเวชโรคอะไร อย่างเช่นโรคซึมเศร้านะคะ โรควิตกกังวล ภาวะ adjustment disorder คือการปรับตัวต่อ stress ในช่วงระยะเวลาไม่เกิน สาม เดือนนะคะ ซึ่งก็จะได้มีการให้ยาหรือการ support ที่เหมาะสม หรือถ้าผู้สูงอายุบางท่านนะคะ ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ อย่างเช่นมี เอ็น จี tube มี Foley หรือว่าเจาะคอนะคะ ก็ต้องแนะนำให้ผู้ดูแลเนี่ย take care ง่ายๆ ดูแลความสะอาด หรือว่าเปลี่ยนท่อเหล่านี้เบื้องต้นได้ และที่สำคัญสุขภาพของผู้ดูแลเองนะคะ ต้องฟิตแข็งแรงอยู่เสมอ การพักผ่อนอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายก็สำคัญด้วยนะคะ ทีนี้การจัดการความเครียดในผู้ดูแลนะคะ อันดับแรกเลยคือนอกเหนือจากการพักผ่อนของผู้ผู้สูงอายุแล้วเนี่ย ผู้ดูแลก็ต้องพักผ่อนให้เป็นเวลาด้วย ถ้าเป็นไปได้ควรที่จะมี คนที่จะมาสลับนะคะผลัดเปลี่ยนเวรกัน เพื่อไม่ให้เกิดภาวะ burnout หรือว่าเหนื่อยล้าเกินไปจากการทำงานหนักๆนะคะ วันพักก็ควรจะเป็นวันพักผ่อนจริงๆ ควรจะมีกิจกรรมออกไปทำอะไรนอกบ้านเพื่อผ่อนคลายบ้างนะคะ ไปดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งนะคะ meeting เจอเพื่อนเก่าบ้างๆนะคะ การทำกิจกรรมอดิเรกเพื่อผ่อนคลาย หรือว่า ถ้ารู้สึกเหนื่อยล้า หรือว่าบางครั้งผู้ดูแลเกิดภาวะ ไม่อยากดูแลต่อไป หรือว่ารู้สึกว่าต้องการเวลาพักเพิ่มเติมเนี่ยก็ควรที่จะบอกความต้องการที่ตัวเองรู้สึกตรงไปตรงมากับผู้ดูแลท่านอื่นๆ เพื่อที่จะมาช่วยกันในการแบ่งเบาภาระนะคะ หรือว่าถ้าไม่สามารถที่จะรับภาระตรงนี้ไหว หรือว่าเครียดมากๆ ก็สามารถที่จะปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินอาการและรักษาต่อไปนะคะ ต่อมานะคะ นอกเหนือจากความจำที่เสื่อมถอยไปแล้วนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับทางจิตประสาทที่จะเกิดขึ้นตามมานะคะ ก็คือ behavioral and psychological symptoms of dementia หรือว่าเราจะเรียกเป็นย่อๆว่า บี พี เอส ดี นะคะ อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีภาวะ ความจำที่ถดถอยมาแล้วเนี่ย อย่างน้อยประมาณ สองถึงสาม ปีเป็นต้นไป หรือในบางรายอาจจะเกิดภาวะ บี พี เอส ดี ก่อน แล้วจะเกิดความจำเสื่อมถอยตามมานะคะซึ่งเราก็ต้องเตรียมจัดการรับมือกับมันนะคะ อาการที่พบบ่อยๆนะคะ ก็จะมีหลงผิดนะคะ delusion อย่างเช่นเวลาผู้ป่วยวางของเอาไว้แล้วเกิดหาไม่เจอ ผู้ป่วยก็จะเกิดความระแวงว่าลูกหลานจะมาหยิบมาขโมยไปนะคะ หรือบางรายอาจจะมีอาการ hallucination นะคะ การรับรู้ผิดไปจากเดิม อย่างเช่นเห็นผีนะคะ หูแว่ว รู้สึกเหมือนมีมดแมลงไต่ตามตัว ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ผิดปกติไปจากสภาวะปกตินะคะบางรายค่ะจะมีภาวะของ depression ซึมเศร้านะคะ รู้สึกแย่กับ cognitive function ที่เสื่อมถอยไป หรือว่าเบื่อหน่ายท้อแท้นะคะ บางรายก็อาจจะเกิดภาวะของการ suicide คือการทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายได้นะคะ บางรายค่ะเจออาการ anxiety วิตกกังวล หงุดหงิดนะคะ มีอาการทาง somatic symptoms มากมายนะคะ อย่างเช่นปวดหัวปวดท้องโดยที่หาสาเหตุไม่พบก็มีได้ แล้วก็ปัญหาที่เจอบ่อยอีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาการนอนในผู้สูงอายุ ในผู้สูงอายุเองนะคะ การนอนเนี่ยเขาก็จะนอนไม่เป็นเวลาแล้วก็นอนน้อยอยู่แล้ว แต่ว่าในผู้ป่วย dementia การนอนก็จะมีปัญหามากขึ้นไปอีก แล้วก็มักจะเจอปัญหา delirium คือภาวะสับสนตอนกลางคืน ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยชอบนอนกลางวันแล้วก็ตื่นกลางคืน ซึ่งทำให้เป็นภาระหนักใจในการดูแลพอสมควรทีเดียวนะคะ ส่วนปัญหาทางพฤติกรรมที่จะพบได้ในผู้ป่วย dementia นะคะ ภาวะแรกเลยคือ aggression นะคะ การก้าวร้าว เพราะว่าบางครั้งการสื่อสารไม่เข้าใจกัน เวลาผู้ป่วยถูกขัดใจ หรือว่าผู้ป่วยไม่สามารถคุมอารมณ์ยับยั้งชั่งใจได้เนี่ย ก็จะแสดงอาการออกมาอย่างชัดเจนนะคะ บางรายเดินออกจากบ้านไปแล้วก็กลับบ้านหาทางกลับบ้านไม่ถูกก็มีนะคะ มีการแสดงทางอารมณ์หรือพฤติกรรมที่ไม่ถดถดถอยไม่เหมาะสมกับวัย บางรายอาจจะเดิน ถอดเสื้อผ้ากลางถนน หรือบางรายอาจจะมีการแตะอังจับมือเด็กๆสาวๆ โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกทางเพศ แต่ว่ามันเป็นการควบคุมอารมณ์ของเขาไม่ได้นะคะ หรือว่าบางรายอาจจะมีพฤติกรรมซ้ำๆ ถามซ้ำๆ เนื่องจากความจำของเขาจำไม่ได้ ก็เลยต้องถามซ้ำถามย้ำอีกที ซึ่งทำให้ญาติหรือว่าผู้ดูแลอาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายและรำคาญได้ ซึ่งถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมตรงนี้ได้เนี่ย เราก็จะได้เตรียมรับมือกับเขาได้ถูกต้อง